เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับการจัดงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีเปิดงานในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีดอกเตอร์สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธี และทำการตีกลองยาวเพื่อเปิดงานออนซอนกลองยาว ชาววาปีของดีพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงาน และองค์กรต่างๆที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการจัดงาน จากนั้นเป็นการแสดงประกอบพิธีเปิดงานจำนวน สอง ชุดการแสดง คือการแสดงกลองยาวของคณะลูกนักปราชญ์และการแสดงฟ้อนรำของตัวแทนกลุ่มสตรีจากตำบลต่างๆ ในพื้นที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามจำนวน ห้าร้อย คน ซึ่งการแสดงฟ้อนรำในครั้งนี้ ดอกเตอร์สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ได้ร่วมฟ้อนรำร่วมกับนางรำทั้ง ห้าร้อย คน ในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ด้วย สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมชมพิธีเปิดงานออนซอนกลองยาว ชาววาปีของดีพื้นบ้านในปีนี้เป็นอย่างมาก สำหรับงานการจัดงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านนี้ ทางหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในพื้นที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และถือเป็นงานใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวอำเภอวาปีปทุม ซึ่งภายในงานกำหนดจัดให้มีกิจกรรมหลากหลายอาทิ การจัดขบวนแห่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอวาปีปทุม การออกร้านจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในอำเภอวาปีปทุม การประกวดกลองยาว ทั้งประเภทถ้วยก่อและถ้วยขอ การประกวดนางงามขวัญใจกลองยาว การแสดงของศิลปินหมอลำ เพื่อสร้างความบันเทิง การออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชนและร้านค้าต่างๆโดยกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งบรรยากาศการจัดงานในพิธีเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนชาวอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม และนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาร่วมชมงานกันเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมการแสดงกลองยาวที่ถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของอำเภอวาปีปทุม ให้สืบทอดต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน และประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ภูมิใจของพี่น้องชาวมหาสารคาม เราคือ เมืองนักปราชญ์แห่งตักศิลานคร
ดังกระหึ่มงานกลองยาวในคราวนี้ ชาววาปีภาคภูมิใจในท้องถิ่น ยี่สิบแปด ปีแล้วลือนมิน ท่านสุทินคลังแสงชูแรงกลอง เอกลักษณ์อัตลักษณ์เมืองนักปราชญ์ ผู้ประกาศก้องไกลได้ฉลองวาปีป